ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสุดปังต้อนรับเทศกาล Pride Month นะคะเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มความหลากหลายทางเพศสำหรับงานเทศกาลข้าวสาร Pride Friendly 2024 นะคะที่จัดโดยสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารที่ได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะตลอดเดือนมิถุนายน เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในแง่มุมต่างๆของความหลากหลายอันกว้างขวางในสังคม โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวกิจกรรมอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณสง่านะคะนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารพร้อมด้วยคุณสานนท์นะคะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณโกศลนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพระนครพลตำรวจเอกสนองนะคะผู้กำกับสถานีตำรวจชนะสงคราม และสาวสวยจากทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬานะคะ Miss Tourism World Thailand รวมทั้งยังได้รับเกียรติจากองค์กรบางกอกเรนโบว์นะคะเข้าร่วมงาน นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้ทำการเปิดจุดเช็คอินแลนด์มาร์คใหม่บนถนนข้าวสารโดยถนนทางม้าลายสีรุ้งนะคะที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม LGBTQ+ เพื่อช่วยส่งเสริมให้คนในสังคมนะคะเปิดกว้างและแสดงความเท่าเทียมให้กับกลุ่มหลากหลายทางเพศพร้อมด้วยขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่ร่วมเปิดงานในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมก็จริงๆสมาคมเล็งเห็นว่าถนนข้าวสารนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเรามีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 20,000 คนต่อวันนะครับถ้าช่วง high season ก็วิ่งไปถึง 40,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้นักท่องเที่ยว รู้สึก welcome ในช่วงของเดือน Pride นะครับเพราะเรามีกลุ่มพวกนี้ที่มาเที่ยวถนนข้าวสารอยู่แล้ว และอย่างหนึ่งเราต้องการทำแลนด์มาร์คนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้ามาถ่ายรูปไม่จำเป็นต้องเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่เป็นคนไทยก็มาสามารถเข้ามาถ่ายรูปถ่ายถนนแล้วก็แชร์ออกไปให้มันเป็นเรื่องของการตลาดโดย organically ครับผมก็เรา paint ถนนเราให้เป็นสีรุ้งอยู่แล้วนะครับแต่ละร้านเนี่ยจะมีอีเวนต์ในแต่ละร้านให้เป็น LGBT Night เราก็จะเปิดเพลงกลุ่มนี้นะครับก็จะแยกเป็นร้านๆไปว่าศุกร์นี้อาจจะเป็นมอลลี่อีกศุกร์หน้าอาจจะเป็นบิ๊กบาร์เป็นเดอะคลับก็จะแยกเป็นแต่ละร้านครับ
อ๋อครับผมว่าเรื่องเศรษฐกิจสำคัญแล้วก็ข้าวสารจริงอ่ะถ้าช่วง high season เนี่ยคนเยอะอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องมิถุนาเนี่ยเมื่อกี้คุยกับท่านนายกบอกว่าเป็นช่วง low season เนี่ยช่วง low season เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงก็ต้องจัดงานต่างๆนะครับก็ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยงานในเดือน6เนี่ยทั้งโลกเขาจัดงาน Pride กัน ถ้านักท่องเที่ยวไปที่ประเทศไหนเนี่ยก็อยากที่จะ join Pride ทั้งนั้นแหละ นั้นจุดสำคัญอย่างข้าวสารก็ต้องจัดด้วยก็เป็นความร่วมมือเอกชน ซึ่งทางสมาคมเนี่ยก็ร่วมมือกับทางเขตพระนครมาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้เราปีแล้วผมก็มาฮะปีแล้วเล็กๆ ปีนี้โอ้โหแบบใหญ่โตมาก ก็คิดว่าคงใหญ่ขึ้นทุกๆ ปี แล้วก็ ทำให้ทุกเวลาเลยไม่ใช่แค่ช่วง high season แต่ว่าให้ทุกเดือนเป็น high season ผมว่าผู้ประกอบการทุกคนอยากให้ทุกเดือนเป็น high season ครับก็ช่วยกันครับ
จริงๆมาตรการการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวนี่เราได้บูรณาการกำลังกับทางกรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครทางเขตพระนครและก็ทุกภาคส่วนเรามีการวางมาตรการมากันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วซึ่งหลายๆปีที่ผ่านมาที่เรามีกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ย การรักษาความปลอดภัยของเราค่อนข้างที่จะเข้มงวดแล้วเราก็จริงๆอ่ะมันเป็นความภาคภูมิใจของเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยที่เห็นเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามากันมากมายซึ่งเราก็เชิญชวนเราอยากให้เข้ามาซึ่งมาตรการรักษาความปลอดภัยเรายืนยันว่าเราทำกันเข้มข้นก็เชื่อได้ว่ามาแล้วจะสนุกและก็ปลอดภัย
สเกลของงาน Pride เนี่ยเล็กกว่า ช่วงสงกรานต์ด้วยซ้ำไป แล้วก็เราได้วางรากฐานตั้งแต่ช่วงสงกรานต์มาแล้วนะครับ เป็นการรวมกล้อง CCTV แล้วก็ใช้ระบบ AI เข้ามาดูแลความปลอดภัย ดังนั้น ในมาตรการที่ทางผู้กำกับก็ดี ท่านผอ.เขตก็ดี ได้ร่วมมือกันเนี่ยมันเป็นโมเดลในการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว ผมมั่นใจว่าปลอดภัยครับ
มีความยินดีนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่โดยความร่วมมือของทางนายกสมาคมนะครับพี่สง่านะครับ ผมเห็นว่าเทศกาลนี้นะครับเป็นเทศกาลที่มีสีสันจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นนะครับซึ่งได้มีการพูดคุยมาโดยตลอดนะครับซึ่งแนวคิดของทางสมาคมเนี่ย ท่านต้องติดตาม จะมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกเดือนนะครับท่านลองติดตามเดี๋ยวเดือนหน้าท่านก็จะเห็นว่าเราจะมีอะไรที่ถนนข้าวสารนะครับจะดีกว่านี้และยิ่งใหญ่กว่านี้อีกครับขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับถนนข้าวสารนะครับ เราพร้อมนะครับ แล้วเราอย่างที่นโยบายของท่านผู้ว่าก็ดี ท่านรองผู้ว่าท่านผอ.เขตว่าเราจะทำเทศกาลต่อเนื่อง ไม่หยุดแค่นี้เพื่อกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจ กระตุ้นเรื่องของรายได้ของประเทศไทยครับ ขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามภาพความประทับใจนะคะของการจัดงานเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของ Miss Tourism World Thailand ได้เลยนะคะ